สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมวีพาเที่ยวกัมพูชา ผมมาถึงอยู่ในจังหวัดไพลิน อยู่ใน เขาเรียกว่ากรุงไพลิน ประเทศกัมพูชา นี่ก็มีเหมือนอยู่ในพนมเปญเหมือนกันครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ หนึ่งจังหวัดมีอันหนึ่งครับ อยู่ใกล้จะทุกจังหวัดเลยละครับผม ที่นี่เป็นเมืองไพลิน ประเทศกัมพูชา ผมก็วันนี้ผมมาฝากของให้เพื่อนตามจังหวัด แล้วก็มาถึงในเมืองเลยนะครับผม ก็งามอยู่นะครับผม แต่ตอนเช้านี่บ่มีอะไรเลยครับ ต้นไม้ก็เพิ่งปลูกใหม่นะครับผม เพิ่งปลูกใหม่ แต่ก่อนปลูกต้นน้ำตาล ตอนนี้ปลูกต้นไม้แล้ว ต้นน้ำตาลมันอันตราย เวลาเราเข้าไปข้างในใช่ไหม อันตราย อันนี้ก็อยู่ขวามือนี่ก็เป็นธนาคารของไทย เอ๊ะ ธนาคารของไทย ธนาคารของกัมพูชา เขาเรียกว่าเอซิลิดา เอซิลิดา ธนาคารเอซิลิดาครับผม นี่ก็เป็นร้านอาหารก็มีอยู่นะครับผม ไม่ได้โฆษณาให้นะ แต่ผมบอกว่าถ้าเพื่อนๆ มานี่แถวพนม แถว เขาเรียกอะไรนะ แถวบ้านผมนี่ก็ นี่ ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่กล้า ไม่อยากโดนหลอกใช่ไหม การแลกเปลี่ยนเงินนี่ ก็มาแลกที่สาขาธนาคารนี้ก็ได้ เป็นธนาคารเอซิลิดา ก็มีหลายสาขาเลยครับผม อันนี้เป็นธนาคาร เราเอาเงินไทยมาแลกเป็นเงินกัมพูชาก็ได้ เอามาแลกไปก็มันไม่โดนหลอกนะ อย่างนั้นก็มาแลกที่ธนาคารเลย มันดีกว่าไปแลกตามร้าน บางครั้งก็ผมนี่ไปแลกที่ แลกเงินไทยกับเงินกัมพูชานี่ผมแลกที่ขายทอง ที่ร้านขายทองนี่ก็แลกได้ แล้วก็มีที่แลกเงินเยอะแยะเลย ที่นี่เป็นตอนเย็น ถ้าตอนเย็นก็สนุกดีนะครับผม ตอนเย็น แต่ผมไม่ค่อยมาหรอกตอนเย็น เพราะบ้านผมอยู่ห่างจากในเมืองนี่ประมาณ 7 กิโล นี่เป็นเมืองไพลินแล้วนะครับผม เมืองไพลิน ผมห่างอยู่ในเมืองประมาณ 7 กิโล แต่ผมไม่ค่อยมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งมาสองครั้งนี่ ไม่ค่อยมา แต่มาสองครั้ง <laughs> อย่างนั้นขอฝากกดติดตามช่องของผมด้วยเด้อ นี่เป็นจังหวัดไพลิน ประเทศกัมพูชานะครับผม โอเค สวัสดีครับ